สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในการคลิปคิงบอลนะครับวันนี้เราจะมาเล่น dragonball dokkan battle อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เฮ้ยวันนี้เราจะมาเปิดกาชา บาดัก หรือบาดอกนั่นเองบาดักนะครับ เรียกบาดักก็ได้นะบาดักสีฟ้านะเป็นตัวละครที่เก่งกาจมากนะครับเพราะว่ามีมีความสามารถที่เก่งกาจ นะครับแล้วก็มี Active Skill นะครับตัวนี้นะเป็นผู้นำรีเวสกับเลคาสวอริโอนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับเพราะว่า นี่ครับดูเอา อ่ะ โอเคครับและพอเปลี่ยนร่างครับ พอกลายเป็นร่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะก็จะเก่งขึ้นมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเอเออ skill กัน นี่ครับอืมอีต่อต่อยอืมเตะ Riot Smash มั่ง โหดมาก skill ก็ถือว่ากลางๆเท่เหมือนกัน นับเป็นผู้นำโอ้โห โอ้ไม่ก็ ยาวจัดประหลัดบอกขอไม่อ่านนะครับขอโทษด้วยนะครับ ยาวมากไม่ก็โอ้แต่มันโหดจริงๆนะตัวนี้ บาดอก บาดักบาดักเออ เท่มากโอเคแล้วก็มีอีกตัวนึงครับเป็นลาดิสลาดิสมาด้วยเป็นผู้นำเลยคาสวอริโอเหมือนกัน ก็ถือว่าเก่งกาจนะตัวนี้ แล้วก็โกฮังโก โกฮังโกเทนมาด้วยนะครับ แอล อาร์ ตัวนี้ถือว่าเท่มากตัวนี้ครับเทพ เหมือนกัน ใช่ถ้าได้ก็ดีเหมือนกันนะครับไอ้นี่ก็ดีอยู่ยังไม่ได้ไอ้นี่ไม่ต้องเอามา โอเคประมาณนี้ครับที่เราอยากได้ก็มีนี่นะครับ แล้วก็นี่เหมือนกันนี่ก็อยากได้นะครับนี่ก็ได้มาก็ดี อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วพวกนี้ไม่เอาเลยเลยครับพวกนี้ต้องเอานะครับนี่นี่ ขอให้ได้นะครับเออสาธุนะขอให้ได้วันนี้จะมาเปิดประมาณสามครั้งหรือสองครั้งนี่แหละมาเปิดกันเลยดีกว่าขอให้ได้นะครับ หนึ่งสองสาม บาดักบาดักบาดัก บาดัก บาดักต้องมาดิ สาธุ โอ้ my god ไม่มาเป็นกลุ่มเลย เฮ้ยตัวหน้าปกครับมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ถ้ากระจกแตกสองครั้ง แอล อาร์ ไหมมาดูมาดูครับ อืม ตัวหน้าตู้แน่นอน บายกาย โอ้โหฟิเซอร์ ไม่ก็กากมากไม่เอา มีเยอะแล้ว โอเคได้แค่นั้นจริงเหรอเนี่ยเอามาอีก จะได้อะไรอีกไหม โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อเซลล์มาโถคิดว่าตัวอะไรเซลล์นะครับเซลล์จูเนียร์ ถือว่ายังไม่ได้ก็ดีนะครับตัวนี้เทพอยู่นะครับนี่ไม่เอาวะเอามาทำไม เอาอะไรนะ เอา โกฮังโกเทนมาดีกว่านะมาเอ้ยครั้งหนึ่งขอให้ได้นะครับบาดัก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามบาดัก แอล อาร์ ก็ได้ แอล อาร์ โอ้ปะโถคิดว่าอะไรบูธรรมดา ทำไมต้องเป็นบูธรรมดาไม่ โอ้ไม่มีซาตานมาด้วยมีแค่บูตัวเดียว กากนะคราวนี้ ไม่ได้เลยเลยอ่ะเนี่ยทำไมมันเกลือเกลือแปลกๆขอให้ได้ก็พอได้ไหมไม่ได้เลยเลยใช่ไหมเนี่ย hardcore มาก โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ต้องต้องต้องใช้สูตรแล้ว มา กดกดต้องกดตัวมานะครับ กดหนึ่งสองสามมาจะได้ไหม กดด้วยกดนี่ด้วย ต้องกดล่างธรรมดาสิ นี่ต้องกดมาขอให้ได้หนึ่งสองสาม มาขอให้ได้มาหนึ่ง สองสามครั้งสุดท้ายแล้วนะมา มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยทางอุ้มใหม่ แอล อาร์ ไหมครับ แอล อาร์ ทางอุ้มใหม่ ทาง แอล อาร์ แอล อาร์ ต้อง แอล อาร์ แล้วแหละคราวนี้ หรืออาจจะเป็นบาดักจริงๆก็ได้ แอล อาร์ ไหมล่ะ แอล อาร์ ถ้าเป็น แอล อาร์ นี่ดีใจมากโอ้ น่าจะ แอล อาร์ นะ แอล อาร์ กวางโกเทน บาดักก็ได้ หนึ่งไอ้วีซ่า มาทำไม โอ้ยวีซ่า มาขัดดวงเหรอเนี่ย ทำไมมันทำอย่างนี้ เออ เกลือมาก ไม่กอด ไอ้ฟีเซอร์นี่เดี๋ยวไปขายทิ้งเลยไม่ไหวอะ มาขัดเราไอ้นี่ เสียไปยังไม่ไม่ไม่ยุติธรรมได้ฟีเซอร์มา มันคุ้มไหมเนี่ย ทางอุ้มใหม่ได้ฟีเซอร์นี่มันคืออะไร ไม่กอดโอ้โคตรบ้าบอมันเปิดแล้วไอ้ตู้ดวงซวยนิสัยแย่มากบาดอกไม่เอาแล้วบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่บาย